คลิปนี้จะเป็น random นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ ตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นยังไงบ้าง เอามาดู ตอนนี้เขาน่าจะมองว่าคุณน่ะ ชิลเนาะ แบบ เอ่อ น่าจะมีเวลาแบบพักผ่อนนะคะ รีแลกซ์ ผ่อนคลาย บางคนอาจจะไม่ค่อย ไม่ได้โพสต์แบบในโซเชียลมีเดียเรื่องราวแบบเครียดๆ โพสต์แต่แบบมุมมองชีวิตที่แบบว่ามีความสุขผ่อนคลายสบายใจ และเขามองว่า อืม คุณดูแบบว่า ดูแบบสบายดีเนาะ ดูไม่แบบว่าเดือดร้อน ดูไม่ทุกข์ร้อนอะไรเลยนะคะ แล้วก็บางคนก็แบบมีแต่โพสต์ในลักษณะที่แบบ เออ เดี๋ยวไปพักผ่อน เดี๋ยวไปทำนู่นทำนี่ทำนั่น อะไรที่ดูแล้วมัน มันไม่เครียดนะคะ แต่มองแล้วเขาก็มองดีนะ เหมือนเขามองแล้วเขาได้รู้สึกแบบเหมือนผ่อนคลายไปด้วย ได้พักผ่อนไปกับคุณด้วยนะคะ อืม ตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นยังไงบ้าง เขามองว่าคุณดูแบบดูดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าคุณผู้หญิงคุณก็ดูแบบดูสวยขึ้น ดูน่ารักขึ้น บางคนก็แบบว่าดูมีความแบบเป็นผู้หญิงผู้หญิงหรืออ่อนหวานมากขึ้นนะคะ ถ้าคนที่เข้ามาดูเป็นผู้ชายเขาก็มองว่าคุณดูดีขึ้นนะคะ เช่นกันเนาะ แล้วก็มันก็ทำให้เขาคิดว่า เอ๊ะ แล้วคุณเนี่ยนะคะ จะมีใครที่เข้ามาแบบสนอกสนใจคุณแล้วหรือเปล่านะ ตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ บางคนบางกรณีเนาะนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะดูเหมือนแบบมีความแบบ มีความแบบร้อนเบาๆอ่ะ อาจจะแบบว่ามีความเซ็กซี่เบาๆสำหรับใครบางคนนะคะ ย้ำว่านี่คือพลังงานรวม อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เออ ทีเนี้ยอย่างใครบางคนเนี่ยเขาอาจจะมองว่าคุณดูแบบมีเสน่ห์ ดึงดูดเซ็กซี่เย้ายวน ดูมีความร้อนๆในตัวเหมือนกัน แต่นั่นก็อาจจะปลุกนะคะ ความปรารถนาในตัวเขาเช่นกันเนาะ ตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ เขามองว่าคุณน่ะดูสดใสขึ้นนะคะ ดูมันกระจ่างอะ ดูมันสว่างไสว ดูอาจจะแบบว่าคุณไม่ได้แบบว่ามีโหมด dark dark ดำดิ่ม ดำดิ่งที่ออกสื่อโซเชียลมีเดีย แล้วก็อีกในหนึ่ง ใครบางคนเนี่ยในนี้อาจจะเป็นคนที่คอยแบบ เป็นคนให้ เขาเรียกอะไร เป็นเหมือนไกด์ เป็นคนที่ให้กำลังใจผู้อื่น หรือส่งพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นอยู่เสมอ และเช่นกัน เมื่อเขามองเข้ามาเขาก็รู้สึกดีเนาะ เหมือนแบบว่าได้รับอะไรที่มันแบบอบอุ่นหัวใจ เห็นแล้วมันสบายใจอะค่ะ ตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นยังไงบ้าง เขามองว่าคุณน่ะนะคะ รักตัวเองและดูแลตัวเองได้ดี และในขณะเดียวกัน เอ๊ะ เขาอาจจะมองว่า เอ๊ะ คุณ คุณน่าจะเป็นที่รัก หรือคุณน่าจะมีคนมารัก มาชอบแล้วหรือเปล่า จะมีใครมาจับมือคุณแล้วหรือเปล่า มันก็ทำให้เขาเองอาจจะคิดถึงช่วงเวลาที่เคยได้จับมือคุณ หรืออยากจะมาจับมือคุณอีกนะคะ อืม หรืออยากจะได้มีช่วงเวลาที่ได้จับมือคุณเนาะ บางคนอาจจะแบบว่า เขาอาจจะมองว่าคุณเนี่ยดูเป็นคนน่ารักแบบเหมือนจะเป็นที่รักที่สนใจของผู้คน ตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นยังไงบ้าง เขามองว่า หากคุณเคยมีประเด็นปัญหาอะไรที่คุณรู้สึกอึดอัดคับข้องใจเนี่ยนะคะ เขามองว่าตอนนี้คุณอาจจะแบบจัดการตัวเองได้ดี อาจจะแบบว่าหลุดออกจากปัญหาหรือคุณอาจจะเคยอยู่ในโหมดที่อึดอัดนะคะ หรือแม้กระทั่งถ้าบางคนที่มีความสัมพันธ์กับเขาอะ คุณอาจจะเคยมีเรื่องที่แบบว่า คุณต้องวนอยู่กับความทุกข์นะคะ แล้วก็อึดอัด ดูเหมือนชีวิตไม่มีทางออก แต่ตอนนี้เขามองว่าคุณน่าจะแบบหาทางออกให้กับชีวิตตัวเองได้แล้ว หรือคุณเลือกที่จะเดินออกจากปัญหาที่คุณเคยเผชิญแล้วนะคะ กล้าที่จะปิดประตูบานเดิมและก็ไปดำเนินชีวิตใหม่นะคะ อืม ตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นยังไงบ้าง เขามองว่า ไม่ว่าจะเป็น ถ้าคุณ ไม่ว่าคุณจะโพสต์รูปหรือโพสต์วิดีโอเคลื่อนไหวเนี่ย เขามองว่า ไม่ว่าจะเป็นบุคลิก ท่าทาง ลักษณะ หรือคำพูดคำจา หรือภาษากายของคุณเนี่ยนะคะ มันช่างน่าดู น่ามองมากๆเลยนะคะ และแอบคิดเหมือนกันนะว่า เอ๊ะ จะมีเขา คุณได้ส่งสัญญาณอะไรให้เขาเข้าหาบ้างหรือเปล่านะ มีข้อความอยากจะบอกจากเขา เมื่อคืนฉันคิดถึงเธอนะ และฉันก็ฝันถึงเธอด้วยแหละ อืม แล้วเธอฝันถึงฉันบ้างหรือเปล่า?